เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะ
ตอนนี้ก็หลายๆคนก็
ตอนนี้ก็ทางพยายามจะหาทางดำเนินคดี กับ นะรัฐมนตรีแป้งมันเห็นได้ข่าวว่าพอหลุดจากคดีที่ศาลเรียบร้อยแล้วได้ข่าวจะได้รับการคัดเลือกเป็นเลขาธิการพรรค นะครับถ้ารับเลือกเป็นเลขาธิการพรรคก็โอ้โหก็คงจะเป็นจุดอ่อนของพรรค จุดอ่อนของรัฐบาลคนต่อไปมันสมัยนี้ก็อย่างที่เสรีพิศุทธ์ก็พูด นะคนเราสมัยนี้ไม่ค่อยจะอายฟ้าดิน นะครับเนี่ยผมพูดกว้างๆนะก็ไม่ได้หมายถึงใครนะ พูดกว้างๆไม่ได้เจาะจงโดยเฉพาะนะก็หลายคนเนี่ย บางทีเนี่ยมันไม่ได้อายฟ้าดิน นะครับนะเยอะนะบางคนดูแล้วพฤติกรรมของตัวไม่เหมาะสมมันไม่สมควรดำรงตำแหน่งแทนที่จะลาออกก็ไม่ลาออกก็อยากจะไปต่อ ตะเกียกตะกายไปต่อ นะเป็นรัฐมนตรีก็จะช่วยก็จะขึ้นเป็นรัฐมนตรีเป็นเลขาธิการพรรคต่อไปก็นายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าทั้งเสรีพิศุทธ์ฝ่ายค้านก็พยายามจะ ดำเนินคดี นะครับกับรัฐมนตรีแป้งมันเนี่ยนะครับก็ดูกันต่อไปว่าจะสามารถดำเนินการได้ไหม นะครับก็มีข่าวศิระกับ นะคุณหมอฝีปากกล้าแจ้งวัฒนะ14เจ้าของโรงพยาบาลสนาม มากบข่าวก็ทำให้ ข่าวของรัฐมนตรีแป้งมันนั้นหายไปก็วันนี้ข่าวศิระเจนจาคะ กับ นะครับ นะคุณหมอฝีปากกล้าโรงพยาบาลสนามก็ยัง นะ เขาเรียกฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่ นะศิระก็ยืนยันดำเนินการต่อคุณหมอก็จะดำเนินการต่อเหมือนกันจะเล่นงานแม่คงแม่ค้าอ้างว่าขับรถเอารถปิกอัพมาจอดขวางทางเข้าโรงพยาบาลสนาม นะต่างคนต่างกล่าวอ้างกันผมก็ไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จพี่น้องก็ดูเอง ศิระเขาก็บอกเขาเป็นสสเขตหลักสี่เขาก็มีหน้าที่ต้องดูแลพี่น้องเขตหลักสี่ นะครับเขาเกรงว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยมาตั้งแล้ว การขออนุญาตเขามีความเชื่อว่า เขามีข้อสงสัยว่าได้มีการขออนุญาตแล้วหรือไม่ นะครับเขามีข้อสงสัยนะแล้วก็พี่น้องประชาชนในเขตหลักสี่ก็มาร้องเรียนก็ นะโต้กันไปโต้กันมาครับ นะครับระหว่างนายศิระกับหมอเนี่ยนะครับก็ดูกันต่อไปตอนนี้ก็กลายว่าหมอมาโต้คารมกับพวกแม่ค้า นะก็ไม่รู้ว่ายังไง นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับทำเพื่อประชาชนนะครับ ถ้าทำเพื่อประชาชนนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมก็ไม่รู้ว่าใครทำเพื่อประชาชนพี่น้องก็ดูกันเอง คุณวิจิตรแชร์ไปแล้วครับ10 กลุ่มโอ้ขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วก็แชร์กันเยอะๆ ตอนนี้ Facebook ก็ 3,200 YouTube ก็ 2,300 นะก็ 6-7 พันคนแล้ว TikTok ก็188นะครับ นะครับ ทนายเยี่ยมมากครับให้ความรู้ แป้งมันทำมาจากอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เป็นคนนำเข้าแป้งมัน จุกรูนะครับ อาจารย์คิดว่าเยียวยา รอบนี้เหมาะสมไหมอ๋อก็แล้วแต่นะครับถ้าใครคิดมาผมไม่มีความเห็นดีกว่านะก็นะพี่น้องก็ลองดูนะว่าเหมาะสมไหมนะอันนี้ นะครับ ผมหมดศรัทธากับความยุติธรรมของประเทศไทยนานแล้วความยุติธรรมมีแค่ อ๋อสำหรับพวกตัวเองอ๋อ นะครับพี่น้องว่าจริงไหมล่ะ ความยุติธรรมมีเฉพาะพวกตัวเองนะก็แล้วแต่นะครับแต่อยู่เมืองไทยต้องมีเส้นนะผมเองก็มีเส้น นะครับถ้าอยู่เมืองไทยไม่มีเส้นเนี่ยอยู่ยาก ทำอะไรก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็เกาะกลุ่มกันไว้ นะอย่าง FC ทนายคลายทุกข์นี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มทนายคลายทุกข์ใครจะมาข่มเหงรังแกอะไรไม่ได้นะ FC ทนายคลายทุกข์ติดต่อราชการโดยเฉพาะโรงพักเนี่ยบอกเลยครับ FC ทนายคลายทุกข์ นะครับนะพี่น้องตำรวจในเกรงอกเกรงใจนะครับถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องตำรวจเขาดูแลเต็มที่ แต่ถ้าไปเบ่งไปข่มขู่ตำรวจนะครับเดี๋ยวตำรวจเขาโทรมาแล้วบอกผมก็เป็น FC นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาอ้างอาจารย์เดชามาข่มผมไม่ได้มีตำรวจโทรมาพนักงานสอบสวน เพราะฉะนั้นใครเป็น FC ทนายคลายทุกข์เนี่ยไปเจอพี่น้องตำรวจ นะครับมักจะได้รับการปฏิบัติที่ดีถ้าเป็นคนดีนะ แต่ถ้าเป็นคนชั่วเนี่ยแน่นอนนะเขาก็ต้องสั่งเข้าห้องขังนะ แต่ถ้าชั่วมากก็ขังเดียว นะครับเพราะฉะนั้นผมก็สนับสนุนเฉพาะคนดี นะครับได้เข้าใจกันนะครับ ควรฉีดวัคซีนดีไหมฉีดนะครับนะ ถ้าเราไม่หนักหนาอะไรนะครับก็ฉีดไปนะครับ นะดีกว่าไม่ฉีดนะฮะ นะแป้งมันต้องให้ทนายสายยาช่วยครับ นะครับนะเขาบอกถ้าแป้งมันก็ต้องมีทนายสายยา นะทนายสายแป้งนะส่วนใครจะเป็นทนายสายยาสายแป้งก็ไปสืบไปค้นกันแล้วกัน ค่าของคนอยู่ที่คนของใครอ๋อ นะครับ นะหมายความว่า คนไหนจะได้ดิบได้ดีก็ต้องรู้ว่า นะใครเป็นลูกพี่อย่างนั้นนะครับ ลุงพลยังไงครับ นะครับลุงพลเขาก็ ทำมาหากินของเขานะ นะครับเขาก็มีกลุ่มยูทูบเบอร์มีอะไรตาอะไรเขาว่าเขาไป ก็ทำมาหากินสุจริตตราบใดที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมายลุงพลก็ยังอยู่ได้ ผมส่วนตัวไม่ได้มีอะไรกับลุงพลบางคนชอบเอาผมไป เป็นศัตรูอะไรกับลุงพลไม่มีนะครับผมไม่มีผมเคยคุยกับลุงพลครั้งเดียว นะเมียหมอปลายกหูโทรศัพท์มาคุยก็แค่นั้นแหละ นะครับไม่มีอะไรนะครับ ลุงพลก็ทำมาหากินไป นะคนอยากจะไปถ่ายตอนเขาขี้เขาเยี่ยวอะไรก็เรื่องของเขา นะลุงพลจะขี้จะเยี่ยวก็ไปถ่ายมานะลุงพลจะทำนาทำไร่ซื้อรถอะไรแท็กเตอร์ก็ไปถ่ายมาก็แล้วแต่บางคนก็มีความสุขเขาชอบแบบนั้น ก็ชอบแบบนั้นแล้วก็ชอบแบบนี้ก็เรื่องของเขาอะ บางคนแบบไม่มีสาระหานะครับก็ไม่มีสาระก็เสือกไปดูเขาก็จบ ก็ไปดูอย่างอื่นแต่ลุงพลก็คงจะไม่ได้ไปออกรายการคุณสรยุทธ์เขาไม่ชอบรายการที่มันไม่มีสาระก็ต้องไปดูนู่น นะอมรินทร์ทีวีช่อง8ไทยรัฐอะไรหนูก็ว่ากันไปถามมาก็ตอบไปจริงๆผมไม่อยากจะถามอยากตอบนะ มีอะไรบ้างครับ นะครับก็อ่านไปเรื่อยๆดาราจากกทมไปเที่ยวภาคใต้ทำไมไม่ต้องกักตัวครับเนี่ยผมพูดถึงเรื่องพลอยเชอร์มาน ตอนนี้เขาก็ตั้งคำถามอยู่นะว่าทำไมไม่ได้กักตัว ก็ไม่รู้ก็เป็นหน้าที่ของเธอจะต้องตอบผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเธอไม่กักตัว นะครับนะเธอไม่กักตัวแล้วมันมีติดโควิดขึ้นมาเนี่ย นะเธอก็ถูกด่าของเธอเองไป นะส่วนเธอเพราะอะไรไม่กักตัวหรือเธอไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรืออะไรต่างก็ว่ากันไปมันยังเป็นคำถามกันอยู่ จุกรู นะครับจุกรูจุกรูนะครับ นะครับจุกรูนะครับสบายๆกันนะครับ นะครับสบายๆกัน นะครับมีอะไรบ้างครับ นะเชื่อว่าโทนี่ทำได้อย่างที่พูด ศรีธนญชัยหายไปไหนใครนะครับศรีธนญชัยนะครับ นะเดี๋ยวนี้ศรีธนญชัยมันเยอะ นะก็คือคนกระล่อนนั่นเองศรีธนญชัยก็หมายถึงคนกระล่อน นะพูดซ้ายกับไปขวา ทำเป็นแกล้งโง่แกล้งเซ่อเนี่ยเขาเรียกว่าศรีธนญชัยบางคนไม่รู้จัก นะครับมีอะไรบ้างครับจุกรูนะครับจุกรูนะครับใครอยากถามอยากอะไรก็ว่ามานะครับ นะฮะ ให้อาจารย์เดชาหัวเราะหน่อยครับได้ครับนะเราเป็นคนบ้าจี้อยู่แล้วนะครับ นะครับ <laughs> หัวเราะไม่ค่อยได้เว้ย นะครับ เอาลุงพลมาเป็นนายกได้ไหมครับก็แล้วแต่ครับเป็นนายกบ้านกกอกไปก่อนแล้วกัน นะ ตำรวจหลายคนไม่ยอมฉีดวัคซีนอาจารย์คิดอย่างไรมันก็เป็นสิทธิส่วนตัวเขา ก็แล้วแต่เห็นได้ข่าวว่าแถวปากน้ำหรือไงไม่รู้จริงหรือเท็จ นะมีปากน้ำมีพระประแดงนะครับแล้วก็มีสมุทรสงครามไงเห็นรายงานข่าวนะจริงเท็จอย่างไรไม่ทราบ นะแต่เขาไม่ฉีดจะไปบังคับเขาได้ไงล่ะครับ นะมันเรื่องของเขาเขาพร้อมตายก็เรื่องเขา นะครับคนเรามันความคิดต่างกัน ทำไมประชาชนเชื่อโทนี่มากกว่าลุงตู่ก็ต้องถามคนที่เขา ชอบและไม่ชอบอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล บางคนก็บอกว่าลุงตู่อยู่มา7 ปีแล้วทำงานไม่ตรงใจประชาชนทำงานช้า เขาอยากจะได้โทนี่มาเป็นนายกก็แล้วแต่ นะคนรักลุงตู่ก็มีคนไม่ชอบก็มีธรรมดา นะในสังคมมันมีสองอย่างทั้งชอบและไม่ชอบสบายสบาย ศิระหายไปไหนอ๋อก็วันนี้ก็ยังคุยกันนะครับก็เป็นแหล่งข่าวผมนะคุณศิระแกก็บอกแกทำหน้าที่เพื่อพี่น้องชาวเขตหลักสี่ ส่วนใครจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับตามสบายนะ ใครมีข่าวสารอะไรก็แจ้งได้นะครับ นะนักการเมืองทุกพรรคนะครับอยากจะแจ้งข่าวสารก็แจ้งมา ก็ยินดีนำเสนอให้ นะครับยินดีนะครับนะใครมีอะไรต่างๆคดีลุกป่าไปถึงไหนแล้ว ก็รออยู่นะครับคดีอาญาอยู่ที่อัยการคดี ผิดจริยธรรมอยู่ที่ศาลฎีกานะครับ ถามอะไรมาก็ตอบครับ เจ้าหน้าที่รัฐทุจริตทำไมตำรวจไม่ค่อยตามคดีครับอ๋อเขาก็คงตามนะครับคดีเยอะ นะครับคดีเยอะ นะครับก็ว่ากันไปครับ วันนี้มันก็มีความคืบหน้าคดีโกงสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อ้างว่ามีโควต้า นะครับแล้วก็โกงเงินโกงทองกันไป 3-4 พันล้าน มีรายการโหนกระแสมีอะไรต่างๆนะครับก็อยากจะฝากนะครับ คดีที่มีการหลอก ขายโควต้าสลาก กินแบ่งรัฐบาล นะคดีพวกนี้เป็นคดีแบบเขาเรียกว่าฉ้อโกง แต่ว่าใครจะเป็นผู้เสียหายนี่ก็พูดยาก นะครับคดีนี้พูดยากเท่าที่ผมได้รับทราบข่าววงในมาเนี่ยคดีนี้ไม่รู้มีผู้เสียหายหรือเปล่า เพราะอะไรเพราะจากที่ผมได้ทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่มาเนี่ยพรรคพวกมาเนี่ยเขาบอกคดีนี้ดีไม่ดีจะไม่มีผู้เสียหายนะ ดีไม่ดีอาจจะตำรวจอาจจะสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องก็ได้เพราะอะไร มันเหมือนการทำธุรกิจด้วยกัน นะครับแล้วก็ผิดสัญญาทำกันมาปี2ปีแล้วไม่ผิดสัญญามาผิดสัญญางวดสุดท้ายเพราะฉะนั้นคดีนี้ ดีไม่ดีอัยการอาจจะสั่งไม่ฟ้อง นะครับแล้วก็คนที่สูญเงินไปทั้งหมดเนี่ย ในการไปเก็งกำไรพวกสลากเนี่ย อาจจะไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว นะครับผมได้ข่าวมาจากแหล่งข่าวก็ไม่ขอเปิดเผย นะครับว่าคดีเนี่ยเดี๋ยวพอผู้ต้องหามอบตัวก็ให้การปฏิเสธ พอให้การปฏิเสธพอขึ้นไม่รู้จะไปถึงศาลหรือเปล่าเดี๋ยวก็ร้องขอความเป็นธรรมเพราะมันซื้อขายกันมาปี2ปี นะไม่เคยผิดสัญญาเพิ่งมาผิดสัญญางวดสุดท้ายมันก็เลยจะกลายเป็นว่า เป็นการผิดสัญญาอาจจะไม่ใช่ฉ้อโกง นะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็คนที่สูญเสียเงินไป 4-5 พันล้านก็แนวโน้มว่าจะแห้วจะไม่ได้เงินสักบาทนึงนี่ผมได้ข่าวมานะข่าวมาก็คือพูดง่าย 4,000 ล้านก็ นะครับ อ้อยเข้าปากช้างไปก็เหลือแต่ชานอ้อยแนวโน้มจะไม่ได้เงิน นะครับผมดูแล้วนะแนวโน้มจะไม่ได้เงินแล้วคนที่มามอบตัวในส่วนใหญ่ก็เป็นไง นะส่วนตัวผมนะครับเท่าที่ผมได้รับข่าววงในมาพวกนี้ไม่น่าใช่ตัวจริง นะอายุน้อยๆบางคนเด็กผู้หญิงอายุ30ปีอีกคนก็เด็กๆอยู่เพราะมามอบตัวแล้วก็บอกว่าผมไม่มีทรัพย์สินอะไรจะให้ ผมได้รับเงินจากพวกคุณมาผมก็โอนต่อไป นะไอ้น้องผู้หญิงก็โอนต่อไปโอนไปไหนนะไม่รู้ คนที่รับเงินไปทั้งหมดก็ต้องเป็นผู้มีอิทธิพล แล้วก็ต้องเป็นคนใหญ่คนโตด้วยนะซึ่งดูแล้วมันก็สาวยาก เพราะฉะนั้นคดี 3-4 พันล้านเนี่ยผมว่าสุดท้ายเราไม่ได้สักบาท มันไม่น่าจะมีทรัพย์สินอะไรเหลือ นะครับ และอีกอย่างนะครับการซื้อขายโควต้าอะไรต่างๆเหล่านี้ นะสลากเนี่ยจะมาซื้อขายกันเกิน80 บาทต่อหนึ่งฉบับไม่ได้เพราะฉะนั้นการทำนิติกรรมสัญญาที่มันเกิน80 บาทขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่81 บาท นะครับมันก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็เท่ากับว่ามาทำนิติกรรมที่มันมีวัตถุประสงค์ขัดต่อกฎหมายขัดต่อความสงบ ทำไปทำมาทุกคนอาจจะ กลายเป็นผู้ต้องหาทั้งหมดหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับเพราะว่า มาทำนิติกรรมอะไรกันที่กฎหมายเขาห้าม นะครับทำนิติกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่กฎหมายเขาห้ามเนี่ยนิติกรรมนั้นมันก็จะเป็นโมฆะ พอเป็นโมฆะมันก็เป็นไงเสียเปล่า นะครับนะ ไม่รู้นะครับแต่ละคนเนี่ยผมดูแล้วเท่าที่ผมทราบข่าววงในมาเนี่ย คนที่เสียเงินไปเยอะๆอาจจะไม่ได้เงินคืนเลยนะเพราะมันไม่มีเงินเหลือแล้วก็นิติกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่โฆษก กองสลากเขาบอก มันเป็นการฉ้อฉลกันเอง ระหว่างพวกที่ เก็งกำไรสลาก เอาโควต้าสลากมาหลอกลวงกับไอ้คนซื้อทำไมทำมามันจะกลายเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดมันจะไม่มีผู้เสียหายและจะไม่ได้เงินสักบาท นะครับบางคนบอกเป็นเรื่องฟอกเงินนะครับแหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมามันอาจจะไม่ใช่ฟอกเงิน มันเป็นแค่ผิดสัญญาทางแพ่ง พอผิดสัญญาทางแพ่งมันก็ไม่ใช่คดีอาญา การจะเป็นฟอกเงินได้มันต้องเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนอยู่ผมดูแล้วเนี่ย ทำไปทำมาแล้วงานนี้มันจะ 4,000 ล้านมันจะ ไม่ได้เงินคืนเลย